นะเราไม่ได้มีอะไรกันแต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ต้องไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้ามันมีการทุจริตเนี่ยผมไม่เอาไว้หรอกนะครับนะชุดที่ผมเอาไปเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับเป็นชุดใหญ่นะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับระดับรองผู้การไปนะครับแล้วก็มีทั้งทหารไปมีทั้งเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายปกครองมีทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปนะครับไม่ใช่ว่าไปแบบไปแบบเออไม่ไม่ไม่ใช่ไปแบบทั่วไปนะครับนะ ยี่สิบแปดกันยายนเนี่ยผมได้นัดทางเจ้าหน้าที่รัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทหารนะครับตำรวจฝ่ายปกครองแล้วก็สาธารณสุขนะครับ ไปตรวจสอบนะครับสถานบำบัด นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะ ซึ่งเขาเรียกว่าสถานบำบัดเนี่ยสมัครใจนะครับผู้สมัครใจในการบำบัดเนี่ย จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับสถานบำบัดนี้ได้รับใบอนุญาตถูกต้องจากกระทรวงสาธารณสุขเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับสถานบำบัดนี้นะครับที่อยู่ภายในใต้การดูแลของเจ้าอาวาสนะครับที่วัดเนี่ยนะครับมีกรมคุมประพฤติเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบในการเอาคนที่ติดยาเสพติดมาฝากไว้กับเจ้าอาวาสนะครับจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับกระทรวงสาธารณสุขจึงได้ออกใบอนุญาตนะครับให้เป็นสถานบำบัดโดยภาคสมัครใจนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับจนถึงปัจจุบันนะ ซึ่งสถานบำบัดเนี่ยจะมีเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกคือคนที่ติดยาเสพติดแล้วมาบำบัดนะครับโดยนะครับ มีปปวสเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณแล้วก็มีสาธารณสุขอำเภอนะครับเป็นผู้ดูแลแล้วก็มีหมอนะครับมีหมอที่ ใช้ยาสมุนไพรนะครับมาบำบัด ในการรักษานะครับคนที่เสพยาเสพติดแล้วก็ประเภทที่สองคือเป็นคนวิกลจริตนะครับหรือเขาเรียกคนบ้านะครับก็อยู่ในอยู่ในประเภทที่สองที่อยู่ในวัดแห่งนี้นะครับซึ่งทั้งสองแห่งเนี่ยทั้งสองทั้งสองประเภทเนี่ยก็อยู่ในความควบคุมดูแลของวัดแห่งนี้นะครับจากเดิมนะครับมี เพียงแค่ห้าสิบคนในการกำหนด ระเบียบเนี่ยห้าสิบคนแต่ต่อมาเนี่ยนะครับมันมีการเกิดเรื่อง การทำร้ายร่างกายพ่อแม่หรือทำลายทรัพย์สินภายในบ้านแล้วก็ มีการทำร้ายบุคคลภายนอกนะครับในพื้นที่ภาคอีสานนะครับจำนวนมากนะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาสถิติมาให้ดูนะครับว่ามีสถิติการทำร้ายจาก พวกวิกลจริตหรือพวกเสพยาบ้าเนี่ยที่จนจนกระทั่งกลายเป็นประสาทหลอนเนี่ยนะครับ ในภาคอีสานจำนวนมากโดยเฉพาะที่นะครับ เอาเป็นว่าในจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เยอะมากนะครับแล้วก็มีสถิติมีจังหวัดกาฬสินธุ์และอื่นๆเนี่ยนะครับจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ บุคคลพวกนี้เป็นบุคคลที่พ่อแม่เนี่ย นะครับกลัวเพราะว่าหนึ่งประสาทหลอนเนี่ยมันเหมือนซอมบี้อ่ะคือไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุร้ายได้ตั้งแต่เมื่อไหร่คือสามารถฆ่าคนได้ตลอดเวลาแล้วก็สามารถทำลายทรัพย์สินในบ้านสามารถเผาอะไรได้หมดแล้วก็คนภายนอกก็สามารถทำลายได้จึงเป็นที่ คนในหมู่บ้านเนี่ยไม่อยากให้อยู่ พ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับพ่อแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง นะก็เลย หาสถานที่ นะครับที่จะต้องให้ตำรวจเอาไปคุมขังตำรวจก็จับแล้วจับอีกจับแล้วจับอีกจับมาเท่าไหร่ก็ต้องปล่อยเพราะว่าเป็นผู้เสพนะครับไม่ใช่เป็นผู้ค้านะครับเป็นผู้เสพไม่ใช่เป็นผู้ค้านะทีนี้เนี่ยเมื่อจับมาบ่อยๆเข้าพอปล่อยมาก็มาทำร้ายปล่อยมาก็มาทำร้ายปล่อยมาก็มาทำร้ายมาทำลายทรัพย์สิน จนไม่ใช่เอื้อมระอาของคนในหมู่บ้านนะครับในเขตภาคอีสานจำนวนมากเรามีสถิตินะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาให้ดูนะครับว่ามันมีสถิติที่เกิดขึ้นในแต่ละจังหวัดนะครับแต่ละอำเภอเนี่ยในภาคอีสานเป็นอย่างไรนะครับนะดังนั้นเนี่ย ก็เลยมีนะครับอาสาสมัครชื่อตีเนี่ยในในร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับก็ มีปากต่อปากบอกว่าให้ไปที่วัดแห่งนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะโดยมีการเก็บค่าใช้จ่ายนะครับว่า ต้องเสียค่าสมัครแรกเข้าที่วัดเนี่ยหมื่นบาทแล้วก็มีการซื้ออาหารนะครับนอกเหนือจากที่วัดจัดให้เนี่ยเดือนละ สองพัน นะครับ และถ้า อยู่ไม่ครบอะไรเงี้ยมันจะมีระเบียบอยู่ของมันซึ่งระเบียบอันเนี้ยผมได้สอบถามทางเจ้าหน้าที่แล้วเป็นระเบียบที่มีการตกลงกันโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับมีการตกลงกันเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับโดยความยินยอมของของทั้งสองฝ่ายระหว่างฝ่ายวัดกับฝ่ายผู้ปกครองของคนที่เอามาฝากนะครับทีนี้เวลาที่พามาเนี่ยนะครับก็จะมีมีมากก็คืออทางร้อยเอ็ดกับทางกาฬสินธุ์ทางกาฬสินธุ์เนี่ยก็จะมีการโอนเงินผ่านดาบตำรวจคนหนึ่งซึ่งผมบอกเลยว่านะครับ ทนายความที่ไปยื่นเอกสารที่กองปราบปรามนะครับว่าเป็นการโอนเงินเข้าดาบตำรวจเนี่ยสุวรรณภูมิเนี่ยไม่ใช่นะครับคุณไม่รู้จริงนะครับเป็นการโอนเงินเข้าดาบตำรวจที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไม่ใช่จังหวัดไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยเอ็ดนะครับเป็นของกาฬสินธุ์นะผ่านดาบตำรวจแต่ของ สุวรรณภูมิเนี่ยผ่านอสนะครับอสตีนะอันนี้ให้คุณรู้ไว้นะครับนะทีนี้เมื่อมีการนะครับ ปากต่อปากแล้วเนี่ยอสตีเนี่ยนะครับหรือดาบตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้ส่งที่เดียวไม่ใช่ส่งเฉพาะที่กาญจนบุรีมีมีการส่งไปศูนย์เชียงใหม่เชียงรายอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วแต่ว่าใกล้ไกลนะครับอันนี้ต้องบอกให้รู้ก่อนความจริงคืออะไรนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดกันยาเนี่ยผมก็เลยเพื่อให้ความจริงทั้งหมดเนี่ยโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสถานบำบัดที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสี่หน่วยงานของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครองนะครับกระทรวงสาธารณสุขวปสนะแล้วก็กรมคุมประพฤติเนี่ยนะครับสรุปแล้วคือใช้งบประมาณของใครใครเป็นผู้ดูแลงบประมาณแล้วก็ใครเป็นผู้ควบคุมนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่มานะครับบำบัดในการควบคุมดูแลเนี่ยใครได้รับการแต่งตั้งจากหน่วยงานไหนอะไรยังไงทั้งสิ้นนะครับและเงินที่มีการเก็บเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทแรกเข้าหรือ หนึ่งหมื่น บาทออกอะไรเงี้ยแล้วก็รายเดือน สองพัน เนี่ยนะครับเก็บกันยังไงแล้วก็ เอาไปใช้จ่ายกันยังไงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่เรารับรู้ก็คือว่าศูนย์เนี่ยเคยเป็นศูนย์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการบำบัดผู้ป่วยยาเสพติดแล้วก็รักษาคนที่ประสาทหลอนเนี่ยได้ผลนะครับเป็นอย่างดีนะใครมารักษาก็หายแต่มันมาประสบปัญหาปีห้าเก้าเป็นต้นมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นมานะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะไปตรวจสอบเนี่ยจะไปตรวจสอบว่าหนึ่งมีการทุจริตของหน่วยงานของรัฐหรือไม่ที่มีการให้งบประมาณมาแล้ว มีการโกงกินงบประมาณหรือไม่สองสถานที่บำบัดเนี่ย เท่าที่ทราบเนี่ยก็เป็นสถานที่บำบัดของเดิมนะครับที่มีการรักษามาโดยตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยสี่สิบจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เป็นสถานที่เดิมแต่เนื่องจากว่ามันมีมีคนที่มาบำบัดรักษาเนี่ยจำนวนมากนะครับจากเดิมห้าสิบจนกลายเป็น สองถึงสามร้อย เนี่ยนะครับอันเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นที่เราจะต้องไปไปพิสูจน์ความจริงกันให้ทราบนะครับสามไอ้บอกที่มีการซ้อมทรมานเนี่ยตกลงมีซ้อมจริงไหมใครเป็นคนซ้อมซ้อมโดยชอบด้วยกฎหมายไหมหรือว่ามีระเบียบพิธีปฏิบัติว่าถ้าคนที่ทำผิดต้องถูกลงโทษแบบไหนอันนี้ก็ต้องไปไปดูระเบียบของทางสาธารณสุขอำเภอ หรือทางเจ้าที่รัฐครับที่มีการออกใบอนุญาตให้กับศูนย์แห่งนี้นะครับ สี่ที่จะต้องไปตรวจสอบอีกคือที่มีเรื่องบอกว่ามีคนที่มารักษาแล้วก็เสียชีวิตสองรายสามรายก็แล้วแต่ผมก็จะไปดูว่าหนึ่ง มันมีเรื่องของอ่า ถูกฆ่าตายหรือว่าถูก ซ้อมตายหรือว่า ตายเพราะ อ่าเกี่ยวกับโรคนะครับเกี่ยวกับโรคประจำตัวอันเนี้ยก็ต้องไปดูผลการดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ว่ามีการดำเนินคดีไหมหรือว่าเป็นเป็นคดีที่มีการชันสูตรการตายแล้วปรากฏว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ติดใจอันเนี้ยต้องต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับ ต้องต้องทำทุกฝ่ายให้มันโปร่งใส แล้วก็ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มีการทุจริตก็ต้องก็ต้องให้มันตรงไปตรงมาวัดนะครับทำไมถึงปล่อยปละละเลยให้เป็นแบบนี้สถานบำบัดทำไมถึงถึงคับแคบถึงงานต้องนะครับมันไม่เหมือนที่บำบัดที่สมุทรสาครที่เราเคยไปดูนะครับอันนั้นก็คือเป็นศูนย์บำบัดแห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วทำไมที่อื่นถึงไม่เก็บเงินทำไมที่นี่เก็บเงินเพราะอะไรมันต้องไปพิสูจน์ให้หมดนะครับแล้วให้ได้ข้อเท็จจริงเพื่อที่จะได้รู้ว่าเออความจริงคืออะไรนะครับผมไม่ไปด่าใครไม่ไปกล่าวหาใครแต่จะใช้ความจริงมากนะ คือ เรื่องหลักฐานไม่ต้องกังวลครับนะทางตำรวจเนี่ยนะครับก่อนที่หมอปลาเนี่ยนะกับสามแอร์กับภรรยาเนี่ยกับทนายฟาร์มเนี่ยจะไปที่ศูนย์แห่งนี้เขาได้ไปที่ตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีก่อนแล้วดังนั้นทางตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเขามีชุดสืบที่มาทำเรื่องนี้อยู่แล้วมีข้อมูลทางลับอยู่แล้วนะครับอันพี่น้องประชาชนไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าไปก็มีหลักฐานอยู่ครบถ้วนนะครับรองเจ้าอาวาสที่รักษาการอยู่ก็อยู่ทางแพทย์ทางหมอบำบัดอะไรทุกอย่างทุกคนยินดีให้ความร่วมมือหมดครับนะไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามีไปเอาประสานไปทุกหน่วยและเราบอกแล้วว่าเราต้องการทำความจริงให้ปรากฏและให้มันเกิดความโปร่งใส แล้วก็ให้ให้เกิดความยุติธรรมทุกฝ่ายว่าไม่ใช่ถูกกล่าวหาวันนี้เนี่ยที่เอาไปอยู่ที่เขาชนไก่เนี่ยนะครับจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเหลือเพียงแค่เจ็ดสิบคนนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนวิกลจริตเท่านั้นนะครับแล้วผมถามว่าวันนี้ที่กลับไปบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วไปก่อคดีขึ้นมาเนี่ยนะแล้วก็ไปทุบตีอะไรเนี่ย แล้ววันนี้ จะทำอย่างไรนะสังคมต้องมองให้ดีว่าเรากำลังอยู่ในเรื่องของการที่เรานะครับเข้าไปช่วยเหลือซอมบี้นะครับหรือไปช่วยเหลือคนที่วิกลจริตแบบนี้แล้วก็ถ้าเข้ากลับไปในหมู่บ้านอีกจะทำอย่างไรเรามองตรงนี้มากกว่า เราผมได้มีการพูดคุยกับทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่พลตำรวจโทยันยงเวชโอสถนะครับซึ่งเขามีโครงการในการ เนื่องจากในภาคอีสานเนี่ยมีมีมีเรื่องของซอมบี้แบบนี้เยอะมากคือเรื่องของการทำร้าย นะครับคนที่บ้านแล้วก็ทำลายทรัพย์สินแล้วก็ทำร้ายคนภายนอกเนี่ยเขาจะแยกเป็นสีๆนะครับเขาก็เลยมีโครงการในการจะเอาคนพวกนี้ไปอยู่ในศูนย์ของความควบคุมดูแลถ้าเป็นอำเภอก็จะเป็นทางทางนายอำเภอเป็นผู้ดูแลถ้าเป็นระดับจังหวัดก็จะมีผู้ว่าเป็นเป็นเป็นผู้รับผิดชอบดูแลโครงการในแต่ละในแต่ละในแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งเขากำลังทำโครงการนี้อยู่ซึ่งหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัดก็มีการตอบตกลงกันกันอย่างดีนะครับได้ความร่วมมืออย่างดีแต่บางบางจังหวัดก็ยังไม่มีความร่วมมือดังนั้นต้องรอนะครับนะต้องรอนะครับ นะต้องรอ นะครับ ผมต้องบอกว่าบางอย่างเนี่ย เขามีโครงการแต่บางอย่างโครงการเนี่ยมัน มันต้องอาศัยความร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับ ดังนั้น นะ ผมนึกบอกว่าบางเรื่องบางราวเนี่ยมันต้องเป็นพิสูจน์ความจริงอันนี้ผมไม่ได้กลัวเรื่องทัวร์ลงนะเพราะสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมไม่ได้กล่าวหาใครนะผมพูดตรงๆแต่เราต้องการให้คุณคือ รู้ความจริงเอาความจริงมานะเอาความจริงมาคุยกันนะครับ นะ อย่างเนี่ยไอ้สิทธิชัยเนี่ยนะเอามาป่วนเนี่ย คือผมบอกตรงว่า ผมเนี่ย กับหมอปลาเนี่ย กับน้ำฟ้าเนี่ยนะถึงไม่เคยเจอกันเนี่ย แต่เคยคุยกันนะกับน้ำฟ้าเนี่ย นะ เขารู้ดีว่าตอนที่เขานะเคยเอาคนบ้ามารักษาที่บ้านเนี่ย นะเขาก็ทำเหมือนกันเขาก็ล่ำโซ่เหมือนกันนะ เขาก็ล่ำโซ่เพราะว่าไม่นั้นเขาก็คุ้มคลั่งได้เหมือนกัน ไม่ใช่คุณไปถามหมอปลาว่าจริงไหมว่าหมอปลาเคยบอกไหมว่าตอนนี้เขารักษาคนไข้ของเขาที่เขาไปดูแลที่บ้านเขาอะเขาก็มีการล่ำโซ่เหมือนกันเพราะว่านั้นเนี่ยคนพวกนี้มันคุ้มคลั่งได้ตลอดเวลามันโอกาสที่จะทำร้ายคนมีดังนั้นมันไม่ต่างกันหรอกนะครับกับการควบคุมดูแลสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะอย่า อย่าจับแพะชนแกะเอาความจริงมาคุยกันเอาทุกอย่างมาให้มามาแก้ไขปรับปรุงนะนะครับเอามาแก้ไขปรับปรุงดังนั้นเนี่ยคืออะไรที่มันไม่ดีก็ทำให้มันดีนะถ้ามันไม่ถูกต้องทุจริตคอร์รัปชันก็ต้องดำเนินคดีเหมือนที่ผมดำเนินคดีทุกทุกคนเนี่ยนะครับตำรวจ ดี เอส ไอ นะครับรัฐมนตรีอะไรผมก็ดำเนินคดีหมดผมไม่สนใจว่าจะเป็นใครนะ ผมไม่ได้กังวลเลย นะครับเรื่องพวกนี้คือเอาความจริงมาคุยกันแล้วแล้วยี่สิบแปดนะครับกันยายนเนี้ยทุกคนก็จะได้ความจริงที่ปรากฏนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยคือ จะเป็นบ้าไม่บ้าจะอะไรก็แล้วแต่แต่มันคือคนพวกนี้คือเขาเรียกคนประสาทหลอนนะครับ นะ ถึงบอกว่า <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าไปกังวลครับเราไปตรวจสอบนะเราไม่ได้ไปหาเรื่องใครนะแล้วเราก็มีหน้าที่ทำงานของเรา นะครับ นะ คือนายสิริชัยเนี่ย นะครับ คนเนี้ยเป็นคนของทนาย สายโจรนะ คือเขาเข้ามาป่วนเราตลอดเวลาแหละนะครับซึ่ง อย่างที่ผมบอกอะนะครับคุณต้องแยกแยกกันให้ถูกนะครับว่า ความจริงในการรักษาคนก็ต้องเรื่องหนึ่ง ผมคุณไม่เป็นพ่อแม่เขาคุณไม่รู้หรอกผมไปอีสานมาเนี่ยผมก็ไปคุยมานะพ่อแม่ทุกคนเนี่ย เขาไม่ใช่ไม่รักลูกแต่เขากลัวลูกเขาจะพอประสาทหลอนมาเนี่ยพวกซอมบี้พวกเนี้ย ไม่รู้มันจะฆ่าเขาเมื่อไหร่ไม่รู้มันจะเผาบ้านเมื่อไหร่ไม่รู้มันจะทำร้ายคนเมื่อไหร่อันนี้คือสิ่งที่เขากลัว นะครับคุณลองไปไปอยู่บ้านเขาสิ แล้วถ้าเกิดคนพวกนี้ อ่า หรือใครก็ได้ที่คิดว่าแน่จริงอ่ะคุณลองคนพวกนี้ไปอยู่บ้านคุณไหมล่ะสักสองร้อยคนเนี่ยแล้วคุณคุณลองเก็บเขาได้หมื่นหนึ่งอ่า แล้วเก็บรายเดือนสองพันคุณคิดว่าคุณจะคุมเขาได้ไหม นะครับ นะ คุณไม่พูดได้เนี่ยคุณไม่ได้เป็นเขาเนี่ยคุณไม่ได้เป็นพ่อแม่เขาคุณบอกไม่ควรอยู่ในในในแบบนั้นคุณรู้ได้ไงคุณคุณได้แต่เห็นภาพข่าว คุณไม่ได้เห็นความจริงคุณเอาไปกับผมไหมล่ะไอ้คนที่พูดบอกว่าเนี่ยมันเป็นนรกอะไรเนี่ยไปกับผมไหมยี่แปดอ่ะอะเอาไหมไปกับผมไหมเออ นะคุณไปกับผมเนี่ยยี่แปดถ้าคุณแน่จริงไอ้ที่ด่าตำรวจด่าคนนั้นคนนี้เนี่ยว่าเป็นนรกเป็นอะไรเนี่ยคุณลองไปดูไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงต้องอยู่แบบนั้นทำไมเขาถึงต้องต้องเกิดแบบนั้นคุณต้องไปดูครับนะ เออ คุณไม่รู้หรอกนะผมบอกให้เลยว่าคุณอย่าเพิ่งด่าคนคุณไปดูของจริงก่อนดีกว่าว่า ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีปัญหาอย่างไรทำไมเขาถึงเอามาจากต่างอีสานมาอยู่ที่เมืองกาญ นะคุณไปดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณต้องฟังความจริงก่อนแล้วคุณค่อยมาด่าเขาไม่ใช่คุณฟัง นะรายการโหนกระแสแล้วคุณก็เชื่อไปหมดแล้วไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะครับผมบอกให้เลยว่า นะผมไม่อยากพูดหรอกเพราะว่าเดชาเพื่อนผมเนี่ยถูกหนุ่มกรรชัยเอาไปเชือดหลายครั้งแล้วนะหลายครั้งแล้วที่เอาไปเชือดผมบอกให้เลยว่ามันไม่ควรเอาทำแบบนั้นนะ ความจริงอ่ะผมท้าด้วยว่าเอาผมไปดีเบตกับหมอปลาไหมหนุ่มกรรชัยไม่กล้าผมเอาไปออกนะผมผมรู้หมดแหละว่าเราเอาผมไปดีเบตกับหมอปลาไหมล่ะเอาคุยได้เหตุด้วยผลกันไม่ใช่ว่ามาทะเลาะกันนะอ่าแต่จริงๆคือเนื่องจากว่าคนที่ไปอยู่ที่นั่นน่ะทำไมมันเยอะผมสงสัยอยู่ว่าทำไมถึงปล่อยให้มีคนอยู่จำนวนมากถึง สองสามร้อย คนแล้วแล้วเงินที่เก็บไปเดือนไอ้ครั้งละหมื่นเนี่ยครั้งแรกเนี่ย มาอยู่ที่ไหนแล้วก็รายเดือนอีก สองพัน เนี่ยตกลง สองพัน เนี่ยเขาได้กินของดีไหมอ่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เจ้าที่เนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยสี่หน่วยงานเนี่ยมีใครเข้าไปดูแลไหมมีการปฏิบัติยังไงทำไมถึงถึงเกิดขึ้นแบบนี้ ผมเชื่อว่าเขาก็ต้องมีคำตอบให้เราได้นะครับในวันที่ยี่สิบแปดว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ ทุกอย่างคือ นะครับ เราต้องการให้เห็นว่าความจริงคืออะไรเราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาเพราะผมเห็นศูนย์อื่นนะครับศูนย์สมุทรสาครก็มีในการบำบัดนะครับผู้เสพ ก็ไม่เห็นเป็นแบบที่ที่เกิดขึ้นอ่า พวกอย่างเงี้ย ทำไมเราไม่ไปพิสูจน์ความจริงกันล่ะทำไมเราไม่ไปเอาเรื่องที่เกิดขึ้นของจริง นะไม่ใช่ฟังแค่คนสองคนแล้วคุณก็เอามาจับแพะชนแกะ วันนี้เขาชนไก่เนี่ยเจ็ดสิบคนเนี่ยผมได้รับรายงานมาเนี่ย ว่ามีเด็กคนวิกลจริตไม่ใช่คนติดยานะอ่าอ่ะคุณเอางี้ไหมหมอปลาไปเอาไหมเจ็ดสิบคนเนี่ยที่อยู่ที่เขาชนไก่ไปรับหน่อย อ่ารับไหมล่ะ อ่าผมไม่กลับไปรับก็ได้ คือพวกอย่างนี้ถ้าเขาเป็นคนวิกลจริตมันต้องส่งไปที่โรงพยาบาลอะไรศรีธัญญาอ่าโรงพยาบาลรักษาคนบ้านะแต่ทำไมเขาถึงไม่ไปทำไมเขาถึงมาที่นี่เราก็ต้องไปนั่งหาคำตอบให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาเป็นอย่างนั้นจริง เราก็ต้องคุยกับทางผู้ใหญ่ว่าเออเนี่ยถ้าเขาเป็นคนวิกลจริตเนี่ยเราก็ต้องส่งไปที่โรงพยาบาล รักษาคนบ้าไหมเพื่อให้เขาเนี่ยได้รับการบำบัดที่ดีที่ถูกต้อง อย่างเงี้ยนี่นี่คือการแก้ปัญหานะครับไม่ใช่คุณเอาไปส่งเขาชนไก่ เขาชนไก่ก็ แล้วแล้วมันจะรักษาเขาหายไหมเออ แล้วมันถูกคุ้มแล้วเกิดคุ้มข้างมาแล้วใครจะเป็นคนดูแล แล้วใครถ้าเกิดมันคุ้มข้างมา มีเจ้าที่จะควบคุมไหวไหม นะคุณต้องเอาไปดูให้ดีไม่ใช่ว่าเรามาเรามาบอกว่าเขาเป็นนรกอะไรไม่ใช่มันต้องดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นต้นตอมันเกิดจากอะไรแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วมันจะได้แก้ปัญหาให้ถูกถ้าเขาเป็นคนที่ติดยาเสพติดจริงอ่าเอาไปบำบัดทำไมมันบำบัดเป็นปีอ่ะทำไมมันบำบัดเนี่ยมันน่าจะเดือนนึงก็หายแล้วมั้งคนเสพยาทำไมอยู่กันเป็นปีอ่ามันก็ต้องมาดูอีกว่าไอ้บอกที่บอกว่า นะติดยาเสพติดแล้วเป็นบ้าเนี่ยอ่ามัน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 เป็นยังไงนะมันต้องเป็นมันต้องเป็นมันต้องไปตรวจสอบให้ชัดนะ ทำไมเขาอยู่หกเดือนแปดเดือนปีหนึ่งทั้งที่บอกว่าเขาเสพยานะหรือบางคนบอกว่าเนี่ย ไม่ได้มีคนวิกลวิกลจริตก็ลองไปดูนะ นะครับก็ตอนนี้เขาเขาปิดศูนย์แล้วแต่เราสงสัยว่าทำไมถึงรีบชิงปิดศูนย์นะครับ และที่สำคัญคือคนเนี่ยก็อยู่ที่เขาชนไก่อยู่บ้านหมอปลาอยู่สิบเจ็ดคนอยู่ที่เขาชนไก่นะ นะครับ ผมไม่เห็นต้องกลัวเลยคือเราไปพิสูจน์กันว่าเออเป็นอย่างไรนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจะได้เอาเขาไปรักษาให้ถูกต้องนะถ้าเกิดเขาคุ้มข้างมาแล้วใครจะคุมเขา นะกลับบ้านไปแล้วใครจะเป็นคนดูแลเขาคนในหมู่บ้านเขากลัวนะครับในภาคอีสานเขาไม่ใช่เขาไม่กลัวนะ คนที่เป็นผู้ป่วยทางจิตนะครับ มันเกิดอะไรก็ขึ้นได้ตลอดเวลานะดังนั้น นะครับลองพิจารณาดูนะทุกเรื่องลองพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลไม่ใช่อาศัย คอมเมนต์ด่าอย่างเดียวนะครับ นะ ผมบอกให้เลยผมไม่จำเป็นต้องหิวแสงหรอกไอ้ควายเอ้ยนะไม่จำเป็นต้องหิวแสงคนอย่างผมอ่ะไม่จำเป็นต้องหิวแสงเพราะผมไม่จำเป็นผมอยู่มาเก้าปีไอ้น้องเองเนี่ย ไม่รู้จักพี่เลยผมอยู่มาเก้าปีผมไม่จำเป็นต้องหิวแสงเรื่องพวกนี้มันไม่จำเป็นเลยแต่ผมอยากให้ให้เห็นความจริงว่าทำไมคุณต้องไปด่าตำรวจเขาเยอะแยะแบบนั้นเออคุณทำไมต้องไปบังคับตำรวจทุกรูปแบบ นะกองปราบเขาก็ยืนยันกับผมไปแล้วว่าไม่มีความผิดแม้แต่รายเดียวทุกอย่างถูกต้องหมดโปร่งใสนะครับตรวจสอบได้ไปดูได้เลยกองปราบเนี่ยบอกกับทนายไพศาลด้วยซ้ำไปว่านะมันไม่มีความผิดนะครับและไม่เข้าข่ายค้ามนุษย์ นะคุณถามทนายไพศาลก็ได้ว่าจริงไหมนะผู้กำกับกองห้าเนี่ยเขาได้บอกคุณไพศาลไหมว่าให้ไปตรวจสอบนะครับหน่วยงานที่เกิดขึ้นว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะมีการทุจริตหรือไม่นะอันนี้คือ คุณไพศาลกล้าพูดไหมล่ะว่าผู้กำกับกองห้าพูดอย่างนี้ไหมนะเราไม่ได้มีอะไรกันแต่ผมอยากให้คุณรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ต้องไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้ามันมีการทุจริตเนี่ยผมไม่เอาไว้หรอกนะครับนะชุดที่ผมเอาไปเนี่ยวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับเป็นชุดใหญ่นะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับระดับรองผู้การไปนะครับแล้วก็มีทั้งทหารไปมีทั้งเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายปกครองมีทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปนะครับไม่ใช่ว่าไปแบบไปแบบเออไม่ไม่ไม่ใช่ไปแบบทั่วไปนะครับนะ นะครับ โอเคนะครับแค่นี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ